สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suda Blair ยูฮูวันนี้นะคะเราตื่นกันแต่เช้านะ ความจริงอย่าออกเช้ากว่านี้ เพราะเดี๋ยวอากาศมันจะเริ่มร้อน เราออกกันมาจะไปเดินออกกำลังกายกันที่สวนนะคะสวนนี้มีมีทะเลสาบด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านพ่อกับแม่ลุงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็บรรยากาศวันจันทร์เจ็ดโมงเช้า ซึ่งไม่ค่อยมีรถเพราะว่าเด็กนักเรียนนะคะ หยุดปิดเทอมกันนะคะ ช่วงซัมเมอร์ ปกติเนี่ยรถก็จะพลุกพล่านหน่อยนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูนี่คือทางนี้ก็คือจะต้องไปจากบ้านแม่ลุงไป park นะคะ ราคาน้ำมันวันนี้สี่เหรียญสิบแปดเซนต์นะคะ บ้านแม่นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ในเมืองนะคะ ใกล้ทุกอย่างเลย มีวอลมงวอลมาร์ทนะคะ แถวนี้ใกล้ๆฟู้ดไลออน ร้านอาหารก็มีถ้าตรงไปเส้นนี้ข้างหน้านี้นะคะ เป็นโรงพยาบาล เป็นคลินิกหมออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีร้านอาหาร ร้านเอเชียเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย เราจะไปอ่า park ก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ตรงไปนี่ก็คือเข้าเมืองนะคะโนถ้าเลี้ยวขวาไปทางนี้นะ คุณผู้ชมก็ไปมหาลัยนะ ไปวิทยาลัยนะ มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม เราต้องมาแต่เช้าเพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ร้อนเหมือนที่ไทยเลย ไปค่ะ ลุงนะ เราบอกว่าให้พาหมามานะคะ เพราะว่าเขาให้เอาพาแบบว่าพาน้องหมามาเดินได้นะคะ ที่นี่แต่ว่าต้องมีสายจูงเนาะ แล้วก็บอกว่าเออเอาแฮงกับแซนดี้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ลุงก็ไม่ค่อยอยากจะเอามา โอ้ยเดี๋ยวมันไปกระโจนใส่เขา ก็คือถ้าไม่รู้จักหัดให้หมาออกมาเจอคน มันก็จะไม่ไม่เรียนรู้ที่จะเข้าสังคมอ่ะ มันก็กระโจนตอนแรกๆแล้วเอามาบ่อยๆเดี๋ยวมันก็เลิกกระโจนนะ วิธีคิดอะไรของเขาก็ไม่รู้ลุงอะ ห้ามไปหมด มีลูกก็คงห้ามลูกไปทุกอย่างละกูอะ ว่าเมื่อไหร่มันจะได้เรียนรู้ล่ะ ใช่ไหมคุณผู้ชม มันก็ต้องหัดเนาะ ตรงนี้ก็มี lake คุณผู้ชม มันน่าจะเชื่อมกันกับเมื่อกี้แหละ อันนั้นก็ไปอีก trail หนึ่งไม่รู้ไปไหน I know. Just give me a second. <sighs> ลุงก็ถ่ายรูปอยู่ได้แม่
Look at the Spanish moss on that these trees.
Yeah. It look like a haunted tree.
Uh-huh.
มีไอเคไหมอะ Is this like alligator around here?
Oh yeah, there's alligators in there.
Are you sure?
Positive.
What about dragon lizard?
No, no lizard. Just went down.
อ่านี่นะคะคุณผู้ชม สวยไหม lake ของเรา <laughs> โอ้ยเหนื่อย <laughs> เราเดินมาจากตรงโน้นนะคุณผู้ชมล้อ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 มา รอบรอบ lake ไม่รู้ว่ามันไปสุดตรงไหนเนี่ย
Here, look, there's two of them right here.
ลุงบอกว่า มีเต่าด้วยนะเต่าเต่า Where?
Right there, three.
ตรงนี้เป็นน้ำจืดนะคุณผู้ ชมก็จะมี
See, the problem I, I get there, they see me, then they, they go away.
เต่า ไหนอะไม่เห็นมีเต่าเลย ก็สวนนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นสวน สาธารณะ
Oh, right here.
ของ city ที่นี่นะคะ ของ county นี้
Y'all, look at how big this turtle is right here.
Oh yeah, there's a duck over there.
Oh, there's a duck right there.
มีเป็ดด้วยหนึ่งตัว
This is a good place for ducks.
I know, it's fresh water. คือสวนเนี้ยเป็นสวนของรัฐบาล แล้วก็ความจริงอ่ะเขามี plan ว่าจะสร้างแบบเวทงเวทีเอาไว้จัดเทศกาลด้วยนะ แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ที่สร้างเสร็จก็คือ trail walk นี่ก็ยังไม่สมบูรณ์ดีนะคะ แต่ก็มีมีเสร็จไปบ้างแล้วบาง
There's a lot of turtles before.
ส่วน แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็
Huh.
มีอะไรให้วะสวนของเด็กอะค่ะ เครื่องเล่นเด็กอะสนามเด็กเล่นของเด็กใหญ่มาก อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะว่าเขาก็ทำดีนะ แล้วก็คือเข้ามาฟรีนะคะ มีห้องนงห้องน้ำมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆมา แล้วก็เป็น trail walk แบบแบบนี้นะคะ ถึงจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีแต่ก็โอเค ได้เข้ามาเดินได้ได้พาหมามาเดินได้นะคะ บางคนก็เอาเบ็ดมาตกปลานะคะคุณผู้ชม <laughs> ตกปลาได้เขาไม่ไม่ว่านะคะ ไม่ผิดกฎหมาย อืม <sighs> อากาศดีมาก ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งอะไรมา นี่ก็ถ่ายกับมือถือ iPhone ได้เหงื่ออยู่เหมือนกันเนาะคุณผู้ชมเดินจะรอบยังไม่รู้จะครบรอบ รอบ lake หรือยังกลับไปจุดเริ่มต้น
Let's turn around and just mark this thing right here.
อืม อากาศดีมาก กลับออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่เขาก็มีลานจอดรถให้นะ มีลานนี้แล้วก็มีลานตรงนู้นด้วย สรุปว่าเราเดินไม่ครบ trail นะคะ เพราะว่าลุงจะรีบกลับไปฟาร์ม โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะจะพาไปดูอัปเดตห้องครัวนะคะ <laughs> ก็คือคราวที่แล้วที่เราติดคากันไว้ใช่ไหมว่า อ่า ทาสีเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เหลือจะทำพื้นนะคะ พื้นอ่ะพ่นเรียกว่าอะไรอะกัดสีปูนไปเสร็จแล้วไม่ได้ทันได้ถ่ายไว้เพราะว่าลุงมาทำนะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ช่างเข้ามาติดตั้งตู้ครัว เสร็จเกือบหมดนะคะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีนะคะ ก็ยังขาดนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีตู้ใบหนึ่งตู้ข้างบนที่ติดผนังเนี่ย สั่งมาวัดผิดไซส์นะ คือวัดไปอะถูกแล้ว สิบห้า นิ้ว แต่พอช่างแอร์มาติดแอร์ มันติดแอร์กินที่เข้ามาที่เราวัดไว้นะคะ มันก็เลยใส่ไม่ได้ ก็เลยต้องเอาไปเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่า นี่นะจ๊ะ ทาดา ห้องครัวนะคะ นี่นะคะ ตู้ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าสีไม้ hickory นะคะ ตรงกลางนี้นะ จะเป็น island นะคะ เขาเรียกว่า island เคาน์เตอร์ตรงกลางเนาะ แล้วก็เดี๋ยวหินที่เขามาวางเนี่ย เขาก็จะติดเกินมาประมาณนี้ ให้เรานั่งทานข้าวได้ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีเหมือนแบบ bar stool เป็นเก้าอี้นั่งฝั่งนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้สร้างห้อง pantry เหมือนบ้านเก่านะคะ เราก็เลยมีตู้แบบนี้ไว้สำหรับใส่ของ ทางนี้ก็เป็นลิ้นชักเป็นตู้เก็บของหมดเลยนะคะ อืม แล้วก็วันนี้ช่างก็มาจะมาติดตั้งแก๊สนะคะ เดินสายต่อแก๊สเตาแก๊สแก๊สโพรเพนนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ที่อยากจะอวดก็คืออันนี้นะคะ ลิ้นชักแบบนี้ ใส่ช้อน ใส่ส้อม คือมันดี นะคะ เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าตู้ใบหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ ที่แอร์กินที่เข้ามาเนาะ ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ ต้องรอเขามาส่งตัวใหม่มาให้ นี่อยากจะโชว์มาก อันนี้คือเขาเรียกว่า Lazy Susan นะคะ มันก็จะหมุนได้แบบนี้นะคุณผู้ชม ไว้ใส่เครื่องปรุงนะคะ แพงมากรู้ไหมใบเนี้ยเป็นพันนะเธอ เพิ่มมาอีกพันหนึ่งเพื่อที่จะเพื่อที่จะมีอีถาดหมุนเนี่ย แพงมากคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ corner ตรงนี้ตอนแรกอะ่ะ มันมีแบบดึงออกมาแล้วเป็นชั้นกลางออกมาได้ด้วยเว้ย แต่ว่ามันเพิ่มอีกเป็นพันเหมือนกัน ก็เลยไม่เอา เอาแค่อันบนก็พอแล้ว แพงเกินจะเริ่มแพงเกินไปแล้ว แต่ว่าเป็นชั้นอย่างเงี้ยมันก็ดีนะคุณผู้ชม คือมันก็แบบ หยิบถึงอะ เป็นแบบมุมเข้ามุมแบบนี้ อันนี้ก็เครื่องล้างจาน แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบนี้ถังขยะนะคะ ก็ไม่มีอะไร นี่ก็เป็นชั้นปกติยังไม่ได้ติด ซี่ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็พื้นนะคะคุณผู้ชม เนี่ยลุงมากัดสีพื้นเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำทั่วทั้งหมดนี้นะคะ ซึ่งยังไม่ได้ทำ อืม เราก็จะทำตรงนี้ด้วยนะคะ ในห้องนู้นด้วยนะคะ นี่คือชั้นสองนะคะคุณผู้ชม ให้แอบดู ปูกระเบื้องนะจ๊ะ กระเบื้องยังไม่เสร็จนะจ๊ะ อันนี้นะเลือกเองนะคะ ความจริงอันเนี้ยตรง shower เนี่ย อยากได้เป็นสีขาวล้วน แต่ของไม่มีนะคะ ลุงก็เลยเลือกให้เป็นแบบนี้มานะคะ ส่วนพื้นสวยไหม ห้องน้ำ ประมาณนี้